อุปกรณ์ภายนอก IONIQ5N มาพร้อมกับล้อ forged alloy ขนาด 21 นิ้ว ที่ทั้งเบาและแข็งแรง พร้อมยางขนาด 275/35 R21 ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน และการควบคุมรถได้อย่างดีเยี่ยม ระบบเบรกหน้าหลังใช้จานเบรกที่ด้านหน้าขนาด 400 มิลลิเมตร และด้านหลัง 360 มิลลิเมตร ทำให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจ ช่วงล่างแบบ N Suspension ถูกออกแบบให้เตี้ยกว่ารุ่นปกติ 20 มิลลิเมตร ซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ทั้งบนถนนและในสนามแข่ง โดยมีช่องระบายอากาศที่ซุ้มล้อทั้งหน้าและหลัง เพื่อการถ่ายเทความร้อนได้ดียิ่งขึ้น IONIQ5N ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Aero Part รอบคัน สีดำที่ถูกตัดกับแถบสีส้ม ซึ่งไม่เพียงแค่เสริมความสวยงามเท่านั้น แต่ยังคงเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ Aerodynamic ให้กับรถมีความเสถียรยิ่งขึ้นเมื่อขับด้วยความเร็วสูง อีกทั้งยังติดตั้งเฟืองท้าย ELSD ช่วยในการกระจายกำลังไปที่ล้อได้อย่างแม่นยำ